นะครับผู้ชมครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจ ประเทศไทยบ้านเรานะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับก็มีการประกาศออกมานะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่นักลงทุนให้ความเชื่อมั่นโดยเฉพาะนักลงทุนจากต่างชาตินะครับเขาบอกว่ามีความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยของเราอย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกปี 2568 ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน 2568 นะครับคุณผู้ชมครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศจำนวน 502 รายนะครับโดยเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น 111,506 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมซึ่งการอนุญาตในครึ่งปีแรก 2568 นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นจำนวน 117 รายหรือว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 30% เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี 2567 ก็คือปีที่ผ่านมานั่นเองครับและมูลค่าการลงทุนก็เพิ่มขึ้น 30,019 ล้านบาท เพิ่มเป็นจำนวน 37% นะครับคุณผู้ชมเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปี 2567 นะครับสำหรับนักลงทุนชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยที่มากที่สุดก็คือนะครับ5อันดับแรกนะครับ5ประเทศอันดับแรกนะครับนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยจำนวน99รายถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็อยู่ที่ 20% เงินลงทุน 43,025 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ประเทศที่2นะครับคุณผู้ชมครับก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน72รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 14% เงินลงทุนอยู่ที่ 2,797 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ลำดับต่อไปก็คือลำดับที่3นะครับนั่นก็คือประเทศจีนประเทศจีนที่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยจำนวน65รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 13% เงินลงทุนอยู่ที่ 18,336 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ลำดับต่อไปนะครับก็คือประเทศสิงคโปร์มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยจำนวน63รายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 13% เงินลงทุนอยู่ที่ 17,384 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมนะครับลำดับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือลำดับที่5มีนักลงทุนจากประเทศฮ่องกงจำนวน51รายนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วจำนวน 10% เงินลงทุนนะครับ 8,309 ล้านบาทเลยครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับโดยทาง คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลไปยังสื่อมวลชนเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับเห็น ข้อมูลข่าวสารนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับที่มีนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยบ้านเรานะครับเมื่อมีการลงทุนกันแล้วแน่นอนพี่น้องประชาชนประชากรทั่วทั้งประเทศนะครับก็ มีโอกาสในการที่จะทำอาชีพทำรายได้นะครับเพราะว่ามีนักลงทุนกล้าที่จะมาลงทุนนะครับเมื่อมีนักลงทุนกล้าที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็คนไทยเราก็มีงานทำนะครับในการที่จะไปเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานร่วมกันหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีงบประมาณก็สามารถที่จะไปร่วมเป็นนักลงทุนร่วมกันลงหุ้นนั่นเองครับคุณผู้ชม